สวัสดีครับ ผม ESSO HOLDING นะครับ ขอเพิ่มเติมที่พูดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เข้าไปตะกี้นี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องการสนับสนุนของภาครัฐนะครับ เรื่องอประกันสุขภาพ ที่สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ที่ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ประกัน ชีวิตนะฮะ ที่เราส่งส่งกันเนี่ย ก็คือเงื่อนไขก็คือส่งสิบปีนะครับ ส่งสิบปี เอ้ยใช่ไหมวะเอ้ยไม่ใช่ส่งส่ง ก็คือให้ประกัน เอ่ออายุกรมธรรม์สิบปีนะครับแล้วเราก็ส่งกี่ปีก็ได้ ครับก็คือลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือประกันบำนาญนะฮะตัวนี้จะ ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ รวมรวมกันก็หลายแสนเหมือนกันนะครับที่รัฐบาลสนับสนุน ที่ว่าเงินก้อนที่ใช้ส่งพวกนี้ทั้งหมดสามารถเอามาลดหย่อนภาษีในปลายปีได้ ทำไมทำไมทำไม ประเทศไทยรัฐบาลประเทศไทยต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะว่า รัฐบาลจะได้ ปลดภาระนะครับก็คือการที่เราไปซื้อประกันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือว่าบำนาญอะไรเงี้ยมันเป็นการลดภาระของรัฐบาล ในการใช้บริการเข้าถึงเข้าถึงเรื่องสาธารณสุขนะครับ การไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย รัฐบาลจะได้ลดภาระเรื่อง เรื่องการ support เกี่ยวกับ รายจ่ายให้กับโรงพยาบาลก็คือเหมือนกับเรารับผิดชอบตัวเองครับรัฐบาลก็เลย เอ่อให้เราลดหย่อนภาษีตัวนี้เป็นเป็นการช่วยเหลือของรัฐบาลนะครับซึ่งมันก็ดีนะฮะเพราะว่าเป็นการลดภาระของของรัฐด้วยแล้วก็เป็นการ ฝึกวินัยในการออมเงินของเราด้วยเพราะว่า ไอ้ที่เราจ่ายจ่ายไปเนี่ยเราก็ได้คืนมาทั้งหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นบำนาญอะไรเงี้ย ครับแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งเอ่ออีกเรื่องนึงที่ที่พูดไปเรื่องดอกเตอร์นิเวศนะครับผมผมพอจะนึกเพิ่มขึ้นมาได้ว่าที่อาจารย์แกบอกว่า เอ่อความเสถียรของประกันชีวิต กับประกันวินาศภัยมันจะต่างกันตรงที่ว่า ประกันชีวิตเนี่ยคนอ่ะ เขาไม่อยาก เอ่อเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเขาจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แต่ว่าประกันรถยนต์อย่างเงี้ย ประกันวินาศภัยนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์ มันเป็นอุบัติเหตุนะฮะก็คือมันเกิดขึ้นได้ตลอดแหละถ้าเราขับรถยนต์ตราบใดที่เราอยู่บนถนนรถก็เกิดการชนขึ้น อะไรขึ้นมาได้แต่ว่าคนเนี่ย คนสมมติเขาเป็นคนกรุงเทพก็อยู่รถไฟฟ้าหรือว่า มันจะมีความปลอดภัยมากกว่า โอกาสในการเคลมนะฮะโอกาสในการเสียชีวิตน่ะมันมันน้อยกว่า มันน้อยกว่าพวกรถยนต์อยู่แล้วเงี้ยก็เลยบอกว่าประกันพวกประกันชีวิตนี่จะค่อนข้างเสถียรหมายถึงการเคลมการอะไรเนี่ยจะนิ่งกว่าประกันวินาศภัยนะครับ ครับสำหรับผมก็ ESSO HOLDING ก็เพิ่มเติมแค่นี้นะครับ